รถไฟบรรทุกหินพุ่งชนรถกระบะรอดหวุดหวิดค่ะ เมื่อเวลา 13:30 น.วันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2566 ที่ผ่านมา ร้อยตำรวจโทยงยุทธ ขัตติยะ รองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ รับแจ้งเหตุรถไฟบรรทุกหินเฉี่ยวชนรถกระบะ มีผู้บาดเจ็บจึงประสานไปยังเจ้าหน้าที่กู้ภัย มูลนิธิสว่างราชศรัทธาธรรมสถานบางสะพาน ลงตรวจสอบบริเวณที่เกิดเหตุ บริเวณจุดตัดข้ามทางรถไฟบ้านชะม่วง ตำบลพงประสาท อำเภอบางสะพาน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์พบรถยนต์กระบะอีซูซุสีน้ำเงิน ทะเบียนบใบไม้พพาน 6069 ประจวบคีรีขันธ์ มีรอยถูกชนบริเวณประตูฝั่งซ้ายและกระจกหน้าแตกพังเสียหาย ถูกลากไปไกลจากจุดตัดข้ามทางรถไฟประมาณ 50 เมตร ถลายลงไปอยู่ในบริเวณร่องกลางระหว่างรางไฟฟ้า บริเวณกระบะท้ายรถมีขวดน้ำปลาแตกกระจัดกระจาย ทราบชื่อผู้ขับขี่คือนายต่อศักดิ์เข็มทองอายุ 54 ปีเป็นผู้ขับขี่ ได้รับบาดเจ็บบริเวณหัวไหล่ซ้ายกับบริเวณใบหน้าเล็กน้อย เจ้าหน้าที่กู้ภัยรีบนำส่งโรงพยาบาลบางสะพาน ส่วนคู่กรณีทราบว่าเป็นรถไฟบรรทุกหินสำหรับเติมรางรถไฟในการก่อสร้างรถไฟรางคู่ของบริษัทผู้รับเหมา แต่ไม่พบรถไฟขบวนดังกล่าวอยู่ในจุดเกิดเหตุ เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำแผนที่จุดเกิดเหตุและเก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุ ก่อนจะมีการเรียกพนักงานขับรถไฟมาทำการสอบสวน เพื่อสรุปหาสาเหตุของอุบัติเหตุครั้งนี้ต่อไป ผู้สื่อข่าวรายงานว่านายต่อศักดิ์เข็มทอง อดีตเคยเป็นสอบต.แห่งหนึ่งในอำเภอทับสะแก และเป็นที่ปรึกษาพรรครองไทยภาคตะวันตกอีกด้วย